จะเป็นเมนใหญ่ของเรา เดินสองเส้นคู่เลย
อันนี้ก็เด็ก บี ดี ซี มาเจอกันครับ
อ้าวเหรอ
เรียนด้วยกัน
อ๋อ
ครับ
เลยเป็นม่วงเลยครับ
ม่วงทอง ครับ
อ่าเดี๋ยวไลฟ์สดอยู่นะ
ครับท่านครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำพระเอกก่อนพระเอกนางเอก ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน ชุมชนบ้านไม้ลุงขนที่เป็นถือว่าเป็นจุด ศูนย์กลางเลยนะเพราะว่าน้ำท่วมหนักก็เจอท่านนายกเอสวัสดีครับท่านนายกแม่สายนะเดี๋ยวจุดนี้ก็มีจุดที่ หลายคนมาแล้วกัน เดี๋ยวท่านทหารช่างพลโทแนะนำตัวหน่อยได้ไหม
ครับพลโทสุรภพสุภวานิชเจ้ากรมการทหารช่างครับ
นี่จังหวัดนะจากราชบุรีเลยครับ
ครับท่านครับ
เป็นรุ่นน้องเตรียมอุดมหนึ่งปี
ครับผม
โอ้ดีใจมากเลยนะมีทหารช่าง มีแม่สายอันนี้เอาเนี่ยผอโรงเรียน
ครับสวัสดีครับ
นึกว่าทหารนะเนี่ยเอ
นายสุพจน์พันธุ์พืชครับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนพุทธภาพที่หนึ่งหกเก้าครับ
จุดนี้เป็นจุดรวมน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่กทมเองก็มาช่วยอยู่ครับท่านปลัด
สวัสดีครับผมวรรณสิทธิจิรกาศปลัดเทศบาลตำบลแม่สายครับ
โอเคครับนี่ก็ช่วยกันเต็มที่นะวันนี้เป็นที่รวมใจกันนะที่นี่รวมพลังกัน ท่านผู้ในการกองช่างอยู่เทศบาลแม่สายเนาะ
สุเจนไทยแสงจันทร์ครับ
โอเคครับ
ช่างครับ
ท่านเส แนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับท่าน
ศิริเศรษฐ์รัญจพงศ์ครับเรียนราชการกรมการทหารช่างครับ
อยู่ที่ไหนราชบุรี
ราชบุรีครับ
อ๋อครับมันมาครบเลยนะ อันนี้คนสำคัญเลยคุณครู คุณครูของโรงเรียนนี้จำนวนยี่กี่เท่านะยี่สิบสองท่านสิบสองยี่สิบสองคนไม่ได้พักเลยครู
ไม่ได้พักเลยครับแล้วไปครูสาวๆนั้นฮะ
อ๋อโห มาอยู่คนแม่สายแบบนี้หรือคนที่ไหนนะ
แม่สาย
แม่สายมาเลยเหรออ๋อ อันนี้เป็นข้าราชการหมดเลยป่ะ
ข้าราชการมีสิบสี่ท่าน
อ่า
สิบหกท่าน
โอเคครับขอบคุณมากเลยนะตอนนี้ก็เปลี่ยนจากคุณครูมาเป็นหน่วยกู้ภัยก่อน จะเปิดโรงเรียนเมื่อไหร่เอ้า
วันที่หนึ่ง
อ๋อแล้วเด็กมาช่วยไหมเนี่ยเด็ก
มาช่วยค่ะ
อ๋อยินดีนะครับคุณครูขอบคุณมากเลยคนนี้ใครคนนี้
สวัสดีครับผมมงคลราชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านไม้นงผลครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมเอออันนี้ท่านปลัดหนุ่มมากเลยเนี่ย
รักษาการในอำเภอแม่สายครับ
เราสายการในอำเภอแม่สายแล้วอยู่ที่นี่มานานยังครับ
ปีนึงครับ
โอเคขอบคุณมากเลยไม่ว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจกันเฮ้ยกทมเราอยู่ไหนเนี่ยอ่ะนี่ทีมกทมอ่ะเดี๋ยวหน่อยท่านรองปลัดอ้าวมา อันนี้คือทีมงานที่อยู่ในพื้นที่ อันนี้ก็มีทุกหน่วยงานมาร่วมกันนะเออ อ่ะเดี๋ยวถ่ายผมผมนี่ผมได้เสื้อจากท่าน ท่านเจ้ากรมมาเอ้าช่วยถ่ายหน่อยมา อ๋อนี่เสื้อโอ้โห ตัวเสื้อก่อนเสื้อทหารช่างขออนุญาตเลยนะ
ครับครับ
ผมว่าก็จะเป็นความสามัคคีกันนะร่วมมือกันทุกหน่วยงานเลยที่มาช่วยกันกทมถึงอยู่ไกลแล้วก็มาร่วมด้วยนะได้ทำได้นิดหน่อยก็ยังดี
โชว์
โชว์ว่าสีคล้ายกัน
นี่
เสื้อสีคล้าย
อันนี้กทม อันนี้ทหาร
อันนี้ทหารช่างเออ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราพยายามกู้กู้มานานนะยก
ครับ
ต้องบอกว่าคนของกทมเนี่ยมี expert ทางด้านนี้
กทมเราลอกท่อบ่อยไงเพราะฉะนั้นเราก็พอช่วยได้
ใช่ครับ
ลงไปลงไปแบบรู้งานไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรู้ไม่ต้องทำอะไรกันเลย
เดี๋ยวไปดูสภาพก่อนในโรงเรียนเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปดูสภาพโรงเรียนก่อน
รั้วข้างหน้าพังข้างหน้าก็ทำรั้วใหม่ครับ
นี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ คุณเจี๊ยบ
ลูกสิบขึ้นครับ
อ๋อเขาเรียกอะไรผบเจี๊ยบเหรอเรียกอะไร
ก็ตอนนี้ เจ้ากรมครับผมลูกเจ้ากรมครับเจ้ากรม
เจ้ากรมเจี๊ยบเออเจ้ากรมเจี๊ยบโอ้ยังหนุ่มอยู่เลยเนี่ย
ครับ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดห้าย่างเข้าแปดแล้วครับพี่
ระวังตกท่อนะ
ภรรยาคือดรเกียรติทิพย์แกคุมเป็นรองรองเลขารอง
เอออยู่สพท นี่ดูระดับน้ำ
รอง
โอ้โหท่วมหัวเลยเนี่ย
ครับ เมตรกว่าครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับอาจารย์
โอ้สูงกว่าเราอีกนะเนี่ย เกิดเกิดระดับน้ำไม่ได้สูงแค่นี้นานใช่ไหม อยู่นานไหม
ไม่ไม่นาน
เอานาน เอ
สองสาม่วันครับ
อ
ของน้ำมันเหรอ
ค่อยลดลดลดลง
สามวันครับ
แล้วก็เลนมา
แต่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 ช่วงหลังก็ดีครับ
โอนครับ
ตลอดโคลนโคลนน้ำโคลน
โอ้นี่โคลนใช่ไหม แล้วก็ทหารทหารมากี่มากี่คนเนี่ย
ก็จะหมุนมาเรื่อยตามลักษณะงานแต่ช่วงแรกคือใช้พวกพวกเครื่องมือเล็กดันกู้มีเข้ากรมทางหลวงเทศบาล
อ๋อ ครับ
แล้วก็ทหารทหารช่างก็เป็นพวกบ๊อบแคท พวกเครื่องมือดันที่เรามามาใช้ช่วย
อ๋อ
ปั้มอยู่กับนานด้วยนะฮะอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ยังยังเต็มอยู่เลยครับ
คนอยู่เป็นอาทิตย์อะครับแล้วโซนนี้ทหารรับผิดชอบ
เอ่อ
เขาแบ่งยังเขาแบ่ง
ไม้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 ลุงขนกองทัพบก
อ๋อ
นะครับแล้วก็เขาแบ่งภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นกลาโหมกับมหาดไทยครับ
อ่า
กลาโหมมหาดไทยแล้วก็แบ่งกันไปสองสามชุมชนกลาโหมก็แบ่งทัพไทยของทัพไทยของพี่อ๊อฟ
อ๋อ
ทัพบกทัพบกก็มีทัพสามทหารช่าง
ครับ
แล้วก็ทัพเรือทัพเรือมาน้อยหน่อยไอ้ที่มาน้อยหน่อยก็เอาพันธมิตรก็ช่วยเพื่อช่วยทุพาแล้วพันธมิตรต่างๆนี่ก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนส่วนรวม
อ๋อ ครับ ได้ได้โหทหารก็เข้มแข็งมากเลยเออ
ส่วนมหาดไทยก็อส ครับ ก็ช่วยกันครับไป ได้จิตอาสา
แล้วโรงเรียนเสียหายเยอะไหมผอจะเปิดไหวไหมเนี่ยวันที่หนึ่ง
เยอะครับขออนุญาตขออนุญาตพาพาพี่ดูครับนี่ครับ
ไปดูสภาพโรงเรียนก่อน
เยอะครับ
ก็เยอะครับเยอะก็มี
ข้ามลอยข้าม
หัวนี่เลยครับ
เออ
น้ำไม่สำคัญโคลนครับท่านครับครึ่งเอวครับ
แล้วท่านเจ้ากรมอยู่มากี่วันแล้วเนี่ย
โคลน
ตั้งแต่วันที่สิบสองครับ
นอนนี่เลยเหรอ
ไม่ครับก็วิ่งพอพอ
อ๋อ
พอปลดเกล้าเสร็จก็ไปรับวันที่ที่
อันนี้จ้ะเพิ่งปลดเกล้าเป็นเจ้ากรมเลยเนี่ยโอ้โห อันนี้ห้องเรียน
เป็นห้องพละครับ
อันนี้หมดนี่คือเดี๋ยวเราเคลียร์แล้วก็ล้างเคลียร์หมดแล้วก็
อ๋อ
ขัดสีสีดำทำไฟใหม่แล้วก็ทำสีใหม่
ถือว่าโอเคนะ เออ ทหารช่างทำได้ไหมทำไป
ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวทำไม่หมดครับ
โอ้ทำได้หมดเลยนะ
ครับ ก็ดีที่ว่าไปสองสองวันสามวันก็เสร็จนะท่าน
ดีครับ ไปไปล็อกไป
พวกส่วนมากคือพวกประตูจะพังหมดนะ
อ๋อ
นอกจากโรงเรียนแล้วพวกบ้านนะบ้านพ่อบ้าน
โคลนโคลนระดับนี้ครับ
คนนะแล้วเอาออกไง
เอาน้ำเอาน้ำฉีด
อ๋อไล่
เอาน้ำฉีด
คน
ออก
ไล่ไปแล้วก็เอารถดูดโคลนออก
คนคน ครับมันเหนื่อยแล้วก็ดันออกแล้วก็เคลียร์ออก
เอาไล่
ตามบ้าน
แล้วตามบ้านเป็นไงบ้างใกล้หมดไหม
เอ่อก็ผมว่าน่าจะสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับบางบ้านก็สมัครใจไม่เอาออกบางบ้านก็
อ๋อ อ่ะทำไมอ่ะ
เททับเท
ไม่เอาไม่ทำไม่ทำ
เก็บไว้ที่ระลึกเหรอหรือว่าถมที่ไป
ครับก็เลยไม่เอาออก
เหรอ
บางบ้านก็ไม่สนใจเลยไปอยู่ที่อื่นแล้ว
อ๋อ
ไปรักท่านเดินเดินเดิน
แล้วน้องๆทหารไปไหนกันเนี่ยราชบุรีเหรอ
ครับราชบุรีครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
มีราชบุรีกับพิษณุโลกสอง
แล้วนอนที่นี่กันเลย
นอนวัดครับผมวัดพรหมวิหารก็เดี๋ยวจะมาทอดทอดกฐินให้เขา
อ๋อ อ๋อดีเลยสาธุครับสาธุครับ
แล้วท่านเดินตัด
แล้วเลนก็ไปทิ้งที่ไหนเดี๋ยวนี้
เลนมีจุดทิ้งเนี่ยต้อง
มีมีจุดที่ของเอกชนครับผมรอบๆนี้ครับ
มีทั้งเต็ม แล้วก็บางคนก็เต็มแล้ว
น่าจะเป็น
อาจารย์เป็นไงบ้างขาดเหลืออะไรบ้างครับอาจารย์ อุปกรณ์เสียหายเยอะไหม ขาดเหลืออะไรไหมเนี่ย
ตอนตอนนี้น่าจะ เรียบร้อยบ้าง
แล้วมีถึงชั้นอะไรเนี่ย
ป หก ครับ
ป หกนะ ดีเลยเด็กก็อยากกลับมาโรงเรียนคนแก่
ใช่ครับเด็กก็มาหาทุกวัน
เรียกมาช่วยล้างเลย เรียกเด็กมาช่วยล้างโรงเรียนหน่อย
การเดินทางลำบาก
อ๋อเขาไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ
อยู่ที่โคนยังเต็มบ้าน
อ๋อบ้านเขานะ
ก็พวกพาหนะเขาก็จมน้ำหมดเลยครับ
อ๋อ โอเคเอาวันที่หนึ่งขอให้เปิดได้
พื้นที่เราต่ำครับท่าน
แล้วพอ
เราต้องยกสูงเป็นกทมครับขึ้นไปครับ ต้องทำอาคารที่สูงครับ
แต่ไม่เคยท่วมไหมเหรอ
ใช่ครับ
จุดนี้เป็นจุดรวมน้ำท่วมทั่วปี แต่ว่าปีนี้จะหนักเพราะว่าที่โคลนมันแช่น้ำน้ำ
น้ำมันมี
สี่ห้าวันนะครับ
อย่างรั้วซิกเนี่ยครับพังพังข้างหน้า เราสร้างรั้วใหม่ให้ครับ ก็เป็นน้ำใจครับบ้านไหนที่แบบไม่ไหว
อันนี้พังเหรอที่ทำรั้วอะไรนะ
ทำไมทางช่างทำ
โอ้ทางช่างเก่งจริงนะ
โอ้โห
เข้มแข็งมากเลย
สนามเด็กเล่นครับโดนกระแสน้ำพัด
แต่สำคัญ
เฮ้ยอ๋อมีอะไรเอาเลย นาทีทองแล้วท่านเจ้ากรมอยู่นี่แล้ว
ชอบรั้ว
แต่สำคัญก็คือ งบไม่ก็ไม่หรอ
ครับ
อะไรทำได้
ใช่ครับ
ดีครับ
ช่วยเยอะเลยครับ
คือตรงนี้เนี่ยเสียหายหมด
นี่รถของใครเนี่ย
อันนี้ของสนยช่างบน
อ๋อของกทม อันนี้รถของกทมใครนี่คันนี้
ปัญหาคือใหญ่เกินแม้กระทั่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
เราก็เจอหมด